เราไปเราไปแอบแอบสวดใช่ไหม
ใช่ฮะไม่อยากให้ใครเห็น
เห็นแต่เล่นไลน์กับสาวๆเห็นแต่เล่นไลน์กับสาวๆอย่างเดียวแล้ว
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ ได้เบอร์น้องช้างเผือกยัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอา
เปิดประตูแต่น้อยๆ
แง้
ถูกต้องครับแง้ม
โอ้โหโอ้โหโอ้ เนี่ย ไอดอลผมเลยพี่ชาย
ไม่ไม่
คนนี้
คือกำลังสงสัยอยู่เล่นขนาดนี้เพราะกลัวว่าเดี๋ยวก็จะต้องไปแล้วหรือเปล่าก็เลยรีบเล่นไว้ก่อน
จิ๊บ จิ๊บจะให้พี่พูดเรื่องอดีตของจิ๊บใช่ไหม
แล้วมองผมด้วยนะ
พี่ก๊อฟ
หนูเองหนูเอง
น้องจิ๊บไง
โอเค ส่วนคุณ
ครับ
เบียงก้าเดี๋ยวเลิกรายการมาถามพี่เรื่อง อาร์ ซี เอ
อาร์ ซี เอ นี่ก็อยู่แถวพระรามเก้า เดี๋ยวอธิบายเองได้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวอธิบายเองได้ไม่ต้องห่วง
ไม่ไม่ไม่พี่แจ็คแล้วพิตตี้คนนั้นให้จิ๊บคุยด้วยไหมล่ะ ฮะ
เก็บไว้บ้างเหอะ
ถ้างั้นเดี๋ยวน้องคุยเรื่อง call center ให้
ครับ
ดูคุณแจ็คดูประวัติคุณยาวมากเลยนะฮะ
ช่วยทำเทปหนึ่งผมแยกได้เลยไหม
อ๋อฮะ
ครับผม
อ่ะคุณก๊อฟ
ครับ
คุณปุ้ยเขาตอบถูกแล้ว
ครับผม
นะครับถือว่าเป็นกำลังใจ
คือผมบอกเลยว่าเหมาะที่จะเก็บไว้บูชาและเทิดทูนมาก
ครับผม นี่
โอ้เกี้ยวพาราสี
จีบ
ถูกต้องครับจีบ
โอ้โห นี่นี่ ดูดูดู
โอ้โห
ไปที่รักก็ไปกันเถอะที่รัก
ไป
โอ้ย
ยังยังแข่งอยู่ยังแข่งอยู่
ห้องข้างๆกันเลยห้องข้างๆกันเลย
แหม่เกี้ยวพา
แต่โทษเมื่อกี้ เมื่อกี้เมียนำเมื่อกี้เมียนำ
เกี้ยวพาราสีก็คือจีบ
ครับ
ปกติคุณก๊อฟเราจีบบ่อยไหม
ผมอ้าว เนี่ยพิธีกรรายการเนี้ย
ทำไมฮะ
เป็นสมัยก่อน
อ่า
ก็สมัยก่อนเจอใครน่ารักก็จะจีบอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นธรรมดาแต่ปัจจุบันไม่จีบแล้วผมอยู่ในศีลในธรรมวันๆก็สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับไหว้พระ
ทำไมคุณปุ้ยต้องหัวเราะล่ะครับ
ไม่เคยเห็นสวดมนต์ไหว้พระเลยค่ะ
เราไปเราไปแอบแอบสวดใช่ไหม
ใช่ฮะไม่อยากให้ใครเห็น
เห็นแต่เล่นไลน์กับสาวๆเห็นแต่เล่นไลน์กับสาวๆอย่างเดียวแล้ว
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟ ได้เบอร์น้องช้างเผือกยัง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเอา ไม่มีอะไรครับก็ดูเดี๋ยวนี้เขามีแอปมีแอปเป็นแบบคำสวดแกเข้าไปดูกันนะ
Tinder เหรอ
ไหว้พระ
ครับ อ่ะฝั่งหนึ่งตอบถูกไปแล้วจ๋าอีกฝั่งหนึ่งตอบจีบถูกต้อง